สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะขออนุญาตนะครับนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์สักหน่อยนะครับ ก็คือจากการที่ได้ดูข่าวนะครับ ทางโทรทัศน์หรือรับทราบข่าวทางสื่อต่างๆนะครับ เรื่องของการ คนถอดแหวนออกไม่ได้นะครับจึงต้องตัด แหวนทิ้งนะครับ แล้วก็ดึงออก ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็เลยมีคลิปนี้มานำเสนอนะครับเพื่อจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อท่านที่ถอดแหวนออกเองไม่ได้นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ อันนี้เป็นแหวนตัวอย่างนะครับ ที่มา บอกเทคนิคนี้ให้ทราบนะครับ โดยปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเราสวมแหวนเนี่ยนะครับ ถ้ามันเข้าไปไม่ได้นะครับ แสดงว่ามันติดข้อเนี่ยนะครับ เราก็จะ ใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ผ่านข้อเข้าไปได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะ มีวิธีเอาออกจนได้นะครับ ก็คือถ้าผ่านเข้าไปได้มันต้องออกได้นะครับ เทคนิควิธีมันก็คือการ อย่างนิ้วนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้มันใส่ผ่านไปไม่ได้ครับ มันติดข้อนะครับ เพราะนั้นก็ ทดสอบอีกนิ้วนึงครับ นิ้วนี้ก็ผ่านเข้าไปได้ครับ ผ่านข้อเข้าไปได้ ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว ทีนี้ที่เขาถอด แหวนออกไม่ได้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเราดึงแหวนออกครับ เห็นไหมนะครับ เราดึงแหวนออก เนื่องจากว่าเนื้อตรงช่วงโคนนิ้วนะครับ มันยืดหยุ่นถูกไหมครับ เสร็จแล้วถ้าเรายิ่งเค้นนะครับ เรายิ่งตกใจนะครับ แล้วก็ พยายามดึงออกให้ได้เนี่ย มันจะอักเสบนะครับ มันจะอักเสบและบวม บางคนก็จะหาน้ำมันลื่นๆมาใส่ บางคนก็จะเอาสบู่มาถูเพื่อให้มันลื่นนะครับ แต่โดยวิธีการดึงก็คือดึงแหวนออกอยู่ดีนะครับ เพราะนั้นยิ่งถ้ามีการสัมผัสมากๆครับ เนื้อมันก็จะบวมมันก็ออกยากนะครับเพราะนั้นวิธีของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการดึงเนื้อเรากลับมานะครับ ถ้ามันผ่านข้อไปได้ ยังไงมันก็ต้องดึงออกได้ตามทฤษฎีนะครับ วิธีการนะครับ ก็คือดึงเนื้อนะครับเห็นไหมครับ ที่อยู่ ด้านเนี้ยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติเราดึงแหวนออกเนื้อมันจะยู่ถูกไหมครับ เนื้อมันจะยู่แล้วมันก็จะคับนะครับ มันก็จะทำเค้นมากมันก็จะยิ่งบวมไปใหญ่นะครับ เพราะนั้นวิธีการก็คือให้ดึงเนื้อเรากลับมาครับ ดึงตรงท้องเนื้อเนี่ยนะครับ ไม่ถนัด ดึงเนื้อเรากลับมานะครับ พอดึงเนื้อเรากลับมานะครับ มันก็จะดันแหวนออกไปเอง นะครับ เพราะนั้น ท่านที่ใส่แหวนแล้วแหวนติดนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ลองดูนะครับ ก็คืออย่าไปดึงแหวนออกครับ ให้ดึงเนื้อเรากลับมานะครับ โดย ไล่ไปทีละส่วนนะครับ แล้วมันก็จะไล่แหวนออกไปเองนะครับ ไม่เจ็บตัวไม่เสียของด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ แชร์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ